สวัสดีค่ะ รับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาค่ะคุณ FC ทุกท่าน มาดูค่ะ เช้าเช้าวันนี้นะคะ บ้านป้าอรอยู่ที่นครพนมนะคะ โอ้ยอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะ เห็นไหมคะ แมงเม่านะคะ แมงเม่า เต็มบ้านเลยนะคะ นะคะ ปีกแมงเม่าเต็มหมดเลยค่ะ หน้าบ้านป้าอรนะคะ ป้าอรตื่นมาตี 5นะคะวันนี้ เต็มหมดเลยค่ะ นะคะเต็มเลยค่ะ เนี่ย โอ้วันนี้ทำความสะอาด หนักเลยป้าอรวันนี้ทำความสะอาดหนักมากเลยวันนี้เนี่ยนะคะ มาค่ะมาดูข้างหลังนะคะมาดูข้างหลัง ข้างหลังบ้าน โอ้เต็มเลยค่ะ ดูสิคะ เต็มเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มานะคะคุณ FC ทุกท่านนะคะมาทำความสะอาดช่วยป้าอรนะคะโอ้โห ในถังน้ำก็เต็มเลยค่ะเนี่ย โอ้โหเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นหลังบ้านป้าอรนะคะหลังบ้าน ที่ว่าป้าอรนั่งล้างถ้วยล้างจานนะคะเนี่ยนะคะเป็นถังเนี่ยนะคะ แมงเม่าเต็มถังเลยพ่อแม่พี่น้องเลย มาค่ะมาค่ะมาดูค่ะ ดูดิค่ะปีกแมงเม่า โอ้เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่นะคะ เต็มหมดเลยนะคะเนี่ย วันนี้ป้าอรไม่ได้พักอีกแล้วงานเข้าป้าอรอีกแล้ว นี่นะคะ เต็มเลยค่ะนี่นะคะ หลังบ้านนะคะ เพราะ จุดนี้ป้าอรก็จะเปิดไฟไว้ทั้งคืนนะคะ ไฟนีออนนะคะเนาะไฟนีออนหลอดยาวๆหลอดขาวๆนะคะ เต็มเลยค่ะ ในนี้ก็เต็มเลยค่ะ ในถังเนี่ย ถ้าเอาไปคั่วก็ได้หม้อหนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้อง แมงเม่าแมงเม่า นะคะ ป้าอรจะพาคุณ FC มาทำอะไรต่อ นี่นะคะ บริเวณบ้านป้าออนนะคะ ช่วงบรรยากาศเช้าเช้านะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะท้องฟ้า เป็นอย่างนี้นะคะ ท้องฟ้า ตื่นมาแต่เช้าวันนี้ตี 5บรรยากาศตอนเช้าเช้า นี่ค่ะ รอบบ้านป้าออนนะคะรอบบ้านป้าออน อันนี้ก็จะเป็นต้นพุทธนะคะ พุทธรักษานะคะดอกเต็มเลยค่ะ ดอกเลอะเต็มเลยนะคะ มีอยู่3ต้นอยู่ใน รอบบ้านป้าออนนะคะนี่นะคะ ใช่หมดเลย นี่ค่ะ โอเคค่ะ ออนขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ